สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ วันนี้ อยู่กับป๋าตันครับผม จอห์นเดียร์ 5310K ครับ 55 แรงม้าครับ วันนี้งานดันครับผม นะครับ เครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ 2,930 ซีซี นะครับ กับเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ วันนี้พา FC ครับป๋าตันครับมาชมพลังการดันครับโอ้ แฮงครับแฮงครับ ทั้งคนทั้งรถครับ ป๋าตัน มือผ่อนครับเหยียบใส่อย่างเดียว ไม่มีถอยครับ สับ ทีเป็นยก สับยกอย่างเดียวครับป๋าตัน โอ้แรงครับ ด้วยน้ำหนักรถน้ำครับ ประมาณ2 ตันกว่านะครับน้ำหนักรถ 5310K โอ้ เดิมเป็นไฮมันนะครับ เป็นไฮมันมานี่ ไฮมันนะมัน บ่เป็นหัวดีบ่ได้ก็เลยปรับเป็นที่นาครับเวลาฝนตกมานี่ น้ำมันเหื่อมน้ำนะครับบ้านเฮาเอิ้นมันเหื่อมน้ำนะครับ ปรับเป็นไฮนาซะ ครับ ขึ้นโคกมาไกลครับมื้อนี้ป๋าตัน เขตชายแดนนะครับ ไถปาตีนครับ เก็บงาน ไปเร็วขนาดครับ พายุคนมาหลายครับมื้อนี้ป๋าตันคนมาหลายบ่ได้เฮ็ดงานครับ จอดรถเว้าอย่างเดียวครับป๋าตัน แล้วก็ปาตีนแล้วก็เก็บ จบงานครับ สีจะเป็นไถ หว่านนะครับ งานดันงานไถนี่ป๋าตันบ่ย้านครับย้านอย่างเดียวคือยกล่องมันครับ มันเป๋ครับด้วย รถ เผาเดียวนะครับ ทั้งเฮ็ดทั้งจมครับ ป๋าตัน แต่งานดันนี่บ่เคยย้านครับ ตำใส่ตำใส่อย่างเดียว ตอนไถที่แรกนะครับบ่ได้ถ่ายนะครับบ่ได้ถ่าย สำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม เพื่อเป็นกำลังใจครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ FC ป๋าตันก็สิพามาเบิ่งคือเก่าครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ